โอ้ห้ามปืนรอมันดอเว้ยโอ้บักเกียงบักนาวก็มานำมันนี่บักเกียงกับบักนาวก็มานำเอาสบาย เอฟ ซี เป็นตะบนใต้
สบายดี เอฟ ซี ตัดผมสายเออ
เออถูกต้อง
โอ้ยอัด
อันนี้คือเก่าพี่น้องเออคือเก่าคือเดิมเลยเนาะมื้อนี้
คือหรอบ่คือหรอ
บ่คือคือจะได้ว่าบ่บ่คือจังได๋มื้อนี้มา
บ่คือแล้วบ่มีเกือบใส่
โอ้โอ้หมอนี่หมอนี่มาแต่ไสวะผมมาจากจ้า
ว่านี่แต่ว่าความปกติหลุด
มาแต่กัมพูชาว่ามึงฮะ
ไม่ได้ย่อมไม่ติว
ไอ้ทีมงานกัปตันไม่เตียวนี่เด้อแม่นบ่แต่ยักต้นมุมมื้อคืนฮะ
สปาย
ถ้าไปต้น
เออสปายคอน
โอ้ตีนกูแม่นตีน อันนี้บนน้ำมื้อนี้โอ้เปลี่ยนเสื้อด้วยส
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อมื้อนี้เปลี่ยนเสื้อบ่มีเกือบใส่มื้อนี้
แสดงว่า แสดงว่ามื้อนั้นมื้อนั้นซักเนาะ
ไอ้พวกไอ้พวกเงี้ยมันก่อนได้เด้อมองอีตุนน่ะมาเตะ
ปะตะปะ
บ่มีเกือบฝากไผสิอุดหนุนเนาะ
สาม มื้อนี้
เด้น้ำเด้อ
อ่านักเตะหลายอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทั้งกองเชียร์กองรับบ่แม่นกองเชียร์หมอลำเรือเอ้ยโอ้บริษัทอีจังนี่บริษัทอีจังอ่ะมื้อนี้บ่ได้ขายคิดว่าพี่น้องเอ้ยมันมันมาค่ำแหละสามโมงนะสิลงเตะเลยเนาะทีมงานเปลี่ยนตะปมซ้ายเฮาก็มาครบมื้อนี้เนาะอุ่นเครื่องครับ
น้ำเกือบบ่นี่
สายสายสายหลอดมื้อนี้แม่นสายอมนะสายหลอด
บ่เกือบผู้ขา
สนามเบิร์นไว้ให้สำหรับหลายคนที่ว่าติดตามด้วยเนาะติดตามน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะสนามเบิร์นไว้ให้เนาะสนามมอโตให้มอตดบุญเพชรใส่เกิบบุญเพชรใส่เกิบใส่เกิบ
นี่นี่ เกือบจะได้มาเกือบเอาไปเลย
โอ้มาเนาะทีมงานกองเชียร์อ่าโอแมนเอฟซีพีตะปมซ้ายบ่จะว่าเอฟซีเป็นซ้ายบ่
สปอนเซอร์ได้เลย
สปอนเซอร์บ่
เออน้ำแพ็คหนึ่ง
บ่นั่นอันนี้บ่นั่นรอบก่อนบอกสามใช่ละบ่สามใช่ป่ะ
ไม่ต้องขมาจ้ะ
นั่นมาสะคลิปก่อนไปอันนั้นเนาะไปมอตอบันบุงโอ้ผู้สาวมีเว้ย
สบายดีสบายดี
สบายดีมันเตะจากจากละมันเตะจากละ
แสนหา
อ่ะล้านหนึงเตะป่ะ
โอ้ไล่เบิร์ดไล่เบิร์ด
เตะล้านหาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะแต่ที่ลาเตะจะกูเต้นมาต่อไป
ยังไม่ทันพร้อมยังไม่ทันพร้อม
อ่าท้าผู้ใด
ยังพอเกือบ
โอ้นี่อันนี้มอมาแตะมอนทองมานี่โอ้หมอนี่ใส่เบอร์โฮมาแตะมอนทองนี่ตึงได้หมอนี่
เตะมาก่อนนะเตะมาก่อน
โอ้เอะ เตวรากรมานี่โอ้ธรรมดาบ่แม่นบ่แม่นก็สันสันเขาใส่กันหำหั่นใส่กันหำหามึงใส่กันหำเวลาบ่กันหมู่บ่เตะอันนี้บายัดมื้อนี้ยิงประตูบายัดมื้อนี้บายัดยิงบ่มื้อนี้
บ่ยิง
บอกว่าจะยิงลูกก่อน
ลูกหนึ่ง ขอยิงผู้เดียวซ่า สี่
อุ่นบายัดนี่อุ่นเครื่องสองนัดนี่ยิงหกลูกแล้วไปน้องเด้อเนาะมื้อนี้อุ่นเครื่องกับหวยให้มาโตหวยให้มื้อนี้แกเป็นมือกลองให้เด้อมื้อนี้เด้อ
เดี๋ยวว่าผู้ที่ถ่าย
เมื่อกี้
ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเอง
บ่ทายไม่เป็นมาเกี่ยงเนาะไม่เกี่ยงเนาะ
บอกให้ยังไง
โอ้มาเกี่ยงรอใช่มื้อนี้ใส่เบอร์เจ็ดพุ่นนะนี่บริษัท ไอ ดี พี พุ่นนะบริษัทหงสีขาวเนาะบุญนำเนาะบุญนำมื้อนี้ซักเสื้อแมนยูซักเลยมื้อนี้เสือมานนะฮะมันมื้อคืนแมนยูแพ้ <laughs> อีโตนั่นเองมื้อคืนแมนยูกาก
บ่ใส่มา เขาบอกให้ไม่ได้เปลี่ยนเลย
<coughs> แมนยูกาก ฮะตาเบิ่งตอนตีไปน้องเอ้ย
กูก็บ่จักจะถ่ายเว้ย แล้วไม่สีเขาเลย
โอ้ย ต่ำ
ไปหันไปไปเข้าหัน
ฮะ โอ้ขำ
มันบ่เป็นหมอ
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกล้างไอ้พวกไอ้พวก ไอ้พวกตัดเลยไอ้พวกพวก โอ้ย
แย่ที่เบิดแบบ นี้พวกนี้พวกนี้ อะไรพวกอะไรพวก พวกพวก
เปิดเพลงเยอะ โอ้นะครับโบเลนมาเอา
เฮ้ยหัน นี่เราหัน ช่วยจังหวะ
กูโดนทายแท้ทายบ่า
ตัวกูถ่ายสปายเดี๋ยวพ่อเห็นจะสองจะสามพ่อเห็น
จบเกมแล้ว
ฮะจบเกมเนาะแก
จบแล้ว
จบเลยเท่าไหร่ชนะ
สี่ศูนย์
ว่าเปิดบ้านเปิด
สี่ศูนย์บายัดมือนี้ อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องสามนัดยิงผู้ที่แปดประตูเลยบายัดมือนี้ยิงสองบายัดมือนี้โอกาสยิงประมาณหกประตู
สอง
ยิงเขากอกอยู่สี่
ไปสองนัดเนี่ยหับหับบ่เขาคน
โอ้ยยิงยิงเขากอกสองตีมมือนี้ ห้ามเปิดยิงหนูหนึ่งเนาะบวกเขา <laughs> อันนี้ส่วน มานี่กุหลาบแรงแท่งใจเฮามือนี้ยิงหนูหนึ่งการออกค้าง
ยิงยิงลอยไปลูก
<laughs> ยิงลอยไปลูก
ยิงออกกลาง
พูดไปตะกกมีกฝั่งน่ะ
ยิงใส่กงมี
อ่ะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ข่อยเมื่อบดอ่ะเหลือแต่เสียเพลงฮะ มื้อนี้สุดียิงลูกดิ
เนาะ
ลูกหนึงเนาะ
ไป
อันนี้ลูกหนึง
ไปสามลูก
หมอโซนาลูกหนึงหมอเพลงยิงยิงยิงลูกหนึงแต่ว่าบ่เข้า
ค่อยค่อยค่อยสองนัดเลยครับบ่เขาผู้ดุ
ก็เซฟไว้ โอ้ยทุยมึงดูก่อนครับเขาเนาะบ่
ล่องกองหลังเพื่อนแพ้
อ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยฝากติดตามที่หามเอ้ย หามฝากติดตามที่ยิงบ่เข้านะ โอ้ข่อยคนรอเบอร์เจ็ดฮะ มื้อนี้คือว่ารอแต่บักเกียบักหน้า นี่มือกลองแล้วเนาะสำหรับหลายคนที่ว่าเบิ่งคลิปไปเนาะนี่มือกลองด้วยเนาะ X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  ตอนรับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ววะฮัน
เบอร์หกนี่แล้ว
ฮะไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย ไปลาคลิป